ก็มีเคสสำหรับกรณีที่มักจะลืมอยู่บ่อยๆนะมาดูแบบฉีดกับแบบฝังดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเลือกวิธีนี้น่าจะดีที่สุดเพราะว่าชอบลืมอยู่บ่อยๆอาจารย์แบบฉีดกับแบบฝังเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพต่างกันอย่างไร
คือยาฉีดกับยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยนะครับต้องถือว่ามีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยสูงที่สุดนะครับ
ครับ
ใกล้เคียงกับการทำหมันหญิงเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับอันที่หนึ่งการฉีดยาต้องฉีดทุก สิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือนนะครับแล้วก็ต้องเป็นการฉีดเข้ากล้ามนะครับเข้ากล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็จะฉีดบริเวณสะโพกนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องของการฝังยาการฝังยาก็มีตั้งแต่
ครับ
สอง หลอดนะครับฝังตื้นๆใต้ผิวหนังนะครับอยู่ได้ห้า
ครับ
ปีกับ หนึ่ง หลอดนะครับอยู่ได้ประมาณ สาม ปีนะครับขนาดก็เท่ากับประมาณไม้ขีดไฟเนี่ยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับว่านะครับการฝังยาหรือการฉีดยาเนี่ยนะครับผู้มารับบริการหรือสตรีที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หรือพยาบาลที่ให้บริการอย่างเต็มที่นะครับประสิทธิภาพถึงจะได้สูงสุดครับ
ครับ ครับผม แบบนี้ก็หมดปัญหาเรื่องการลืมทานยาคุมไปได้เลยนะสำหรับคนขี้ลืม